แล้วพี่พี่พี่พลังไปเป็นอาจารย์ได้ยังไง
ก็ตอนแรกก็สอนเอ่อพออยู่นี่ใช่ไหมต้องอยู่ยาวก็เลยคิดว่าทำไงดีโน่
ต้องมีอาชีพ
เราต้องมีอาชีพแล้วเราก็ตอนก่อนอื่นเลยตอนที่โควิดมาผมก็ต่อเอกไปเลยผมก็ต่อที่จุฬาผมก็สอบเอกผมก็ไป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 สมัครแล้วก็โอเคก็เข้าไปเข้าไปเสร็จแล้วผมก็เรียนเรียนเอกซึ่งเรียนเอกนี่ผมอยากจะรู้ว่าหลักการการเรียนแล้วก็การอ่าต่างๆเนี่ยไทยที่เมืองไทยเป็นยังไงต่างกับที่จีนยังไง
เอกนี่คือเอก
ปริญญาเอกไงอืม
เอก เอกร้องเหมือนกันใช่ไหมพี่
มันคือเอกด้านดุริยางค์ตะวันตกด้านดนตรีอ่ะแต่ว่าดนตรีตะวันตก
อ่า ที่จุฬา
ที่จุฬาครับอืมก็ก่อนอื่นก็คือไปไปไปเรียนก่อนแล้วระหว่างเรียนผมก็สอนไปด้วยก็เนื่องจากเพราะว่าเอาจริงตอนอยู่จีนก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งพอมาอยู่ไทยก็มีคนรู้จักผมเหมือนกัน
แล้ว อ๋อ
คนยิ่งคนจีนที่อยู่ไทยก็จะรู้จักผม
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องการเรียนบ้างอพอผมไปสอนเนี่ยก็มีคนมาสมัครเรียนคือเอาจริงอ่ะคือประเทศจีนเขารัฐบาลสนับสนุนสิ่งนี้ในการเอ่อแบบการโชว์ทุกปีอาจจะมีแบบใช้สิ่งนี้ในการส่งเสริมเอ่อดนตรีเอ่อสากลแล้วก็มีโอเปร่าเฮาส์ของเขา
สนับสนุนใช่ไหมพี่
โอ้โหมากเลยครับคือไม่ใช่นิดหน่อยคือให้ทุกคนรู้ถึงวัฒนธรรมซึ่งสิ่งนั้นเป็นเป็นสิ่งที่แข็งแรงแข็งแกร่งมาก